ถือเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ทางด้านของ manchesterunited นะครับก็สามารถกลับมาเก็บ 3 แต้มได้ในเกมลีกนะครับหลังจากที่แพ้ไป 2 นัดติดต่อกันในเกมกับทางด้านของฟูแล่มแล้วก็ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมลีกนะครับก็ต้องบอกว่าการกลับมาชนะเอเวอร์ตันเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าด้วยผลสกอร์ก็อาจจะดูดีนะครับแต่ว่าในเรื่องราวของรูปเกมเองเนี่ยต้องบอกว่าอึดอัดพอสมควรนะครับสำหรับเกมนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์พูดถึงเกมนี้กันนะครับในแบบสไตล์ของต้องพัทนีย์นะครับยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคอบอลของ manchesterunited ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะหาที่พักนะครับที่ลอนดอนหรือว่าระหว่างที่ไปดูฟุตบอลไปเรียนไปอะไรต่างๆนานานะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามกันได้นะครับที่เพจบ้านเช่าในลอนดอนนะครับบอกเลยครับว่ามาจากช่องทางของต้องพัทนีนะครับก็จะได้ราคาสุดพิเศษไปอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงใครอยากได้ตั๋วฟุตบอลก็สามารถสอบถามติดต่อกันมาได้นะครับทาง inbox ต่างๆของต้องพัทนีเช่นกันนะครับ เอาละครับมาพูดถึงแมนยูเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ 28 นะครับสัปดาห์ที่ 28 ของ manchesterunited นะครับในการเจอกับเอเวอร์ตันนะครับต้องบอกว่า เกมน่าสนใจเหมือนกันนะครับออกสตาร์ทเกมนี้แมนยูไนเต็ดเองไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น 11 คนแรกจากเกมที่แพ้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับก็มาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับสามประตูก็เป็นทางด้านของอังเดโอนาน่าแนวรับนะครับมีดาโลมีทางด้านของวารานอีแวนส์นะครับลินเดเลฟมีทางด้านของคาซิมิโร่คู่กับเมนูนะครับ3ตัวรุกครับใช้กานาโชสกอตแม็กทูมิเนบรูโน่เฟนเดสนะครับแล้วก็ทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของ manchesterunited นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ออกสตาร์ทมาเนี่ยครึ่งแรกนะครับ manchesterunited เองก็พยายามครอบครองบอลนะครับแล้วก็ถือว่ามีโอกาสจังหวะจะโคนพอสมควรนะครับก็มีจังหวะฉาบฉวยนะครับมีโอกาสได้ยิง หลายๆ ครั้งนะครับในขณะที่ทางด้านเอเวอร์ตันเองเนี่ยครึ่งแรกก็มีโอกาสซัดไปถึง 11 ครั้งเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยอังเดโอนาน่าเองก็ยืนอยู่ตำแหน่งที่ถูกนะครับบวกกับความที่เอเวอร์ตันไม่คมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยครึ่งแรกนะครับพูดถึงหน่อยละกันครับฟอร์มของ manchesterunited ผมว่าจริงๆนะถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เด่นที่สุดนะครับของ manchesterunited ในครึ่งแรก ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นในด้านของอาเดฮันโดกานาโชนะครับกับจังหวะ 2 จุดโทษนะครับที่ได้มาของ manchesterunited นะครับก็มาจากจังหวะของ อาเดฮันโดกานาโชเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นคนที่เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับมาเป็นฮีโร่ในวันที่ทางด้านของ manchesterunited ค่อนข้างจะตัน เอาอย่างนี้แล้วกันผมมองว่าจริงๆเนี่ย ดู 11 ตัวแรกเนี่ยเมื่อไปเทียบเอเวอร์ตันอ่ะผมว่าใครๆก็มองว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย ต้องชนะง่ายและอยู่ในรูปเกมที่สบายๆด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าโอ้โหมันออกมาแบบนี้เนี่ย ผมบอกในคำเดียวว่าปวดหัวเหมือนกันสำหรับแฟนๆ manchesterunited นะครับว่า ต้องได้ลุ้นต้องได้เหลื่อมกันอีกแล้วนะครับทีนี้เราพูดถึงเยลูกดีกว่านะครับสำหรับจุดโทษนะครับลูกแรกนี้ก็ต้องถือว่าทางด้านของอเนลกานาโชนะครับเลี้ยงจี้เข้าไปนะครับ จนกระทั่งนะครับโอ้โห ไปโดนเสียบลูกนั้นเนี่ยโอ้โหยังไงก็ต้องได้เลยครับ ก็เป็นจุดโทษนะครับแล้วก็เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยที่ยิงประตูเข้าไปก็ต้องบอกว่าบรูโน่เองทำสถิตินะครับ เป็นผู้เล่นแมนยูที่ยิงจุดโทษสูงสุดและณตอนนี้ดาวซัลโวสูงสุดการยิงจุดโทษเนี่ยไปที่29ประตูแล้วดังนั้นเนี่ยเอาก็ถือว่าณตรงนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยอาจจะยิงน้อยนิดนึงนะครับยิงไปแค่4ประตูแต่ว่านี่คือลูกจุดโทษที่เขาทำได้เป็นดาวยิงสูงสุดในการยิงจุดโทษกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ก็ถือว่ายิงคมกริบนะลูกนี้ไม่มีปัญหาผมว่าทำได้ดีเลยสำหรับทางด้านของบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับสำหรับประตูขึ้นนำ 1-0 นะครับส่วนลูก2เนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ทางด้านของกานาโชอีกแล้วนะครับเลี้ยงจี้ปาดเข้าไปแล้วจังหวะนี้เนี่ย บอลมันก็ไปโดนมือนะครับทางด้านของมิโคเลนโก้และเป็นจุดโทษนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจุดโทษ จุดนี้เนี่ย น่าจะเป็นบรูโน่ที่ยิงอีกแต่บรูโน่กลับให้ทางด้านของแรดฟอร์ดยิงแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับมาร์คแรดฟอร์ดยิงเข้าไปนะครับก็ทำให้ครึ่งแรกเนี่ยแมนยูไนเต็ดที่ผมเรียกว่ามันก็ ใช้คำว่าไม่ได้ดีมากนะครับไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็สามารถนะครับนำในด้านเอเวอร์ตันได้2-0นะครับครึ่งแรกเนี่ยแมนยูไนเต็ดนะครับยิง9เข้ากรอบ5เป็นประตู2ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยโอกาสยิง11ครั้ง เข้ากรอบแค่2ครั้งเองนะครับก็ถือว่าเอเวอร์ตันเองยังคงมีปัญหานะสำหรับเรื่องการจบสกอร์เอาจริงๆถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดเนี่ยเจอทีมที่จบสกอร์คมๆสมมติผมคิดอย่างไปเจออย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเจอทั้งยูอันวิซ่าเจออีบานโทนี่ผมว่าแมนยูอาจจะโดนไปก่อนแล้วนะครับสำหรับในครึ่งแรกนะครับก็จบลงไปครึ่งแรกก็ส่วนตัวไม่ได้ประทับใจอะไรเท่าไหร่เล่นได้ไม่ค่อยดีมากนักเกมแดนกลางอาจจะต่อด้วยทีแต่ว่าการเล่นกินตัวอย่างที่บอกไปกานาโชมีจุดขายตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับแล้วก็สามารถเรียกจุดโทษได้ทั้ง2ลูกนั่นแหละก็ส่วนร่วมคือเขาเลยนะครับครึ่งแรกถือว่ากานาโชโอเคนะครับคนอื่นๆผมว่าเฉยๆอะ แรดฟอร์ดบูโน่ถ้าไม่ได้ เรียกว่าได้จุดโทษอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ถึงกับขนาดได้ลุ้นประตูอะไรมากนักนะครับพิกฟอร์ดอาจจะมีโอกาสจังหวะจะโคนได้เซฟบ้างแต่ว่าก็ไม่ถึงกระจะแจ้งมากนัก เข้าสู่ครึ่งหลังครับแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะ ขยับเรื่องการครองบอลอะไรกลับขึ้นมาให้ดีขึ้นนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยกลายเป็นว่าทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยเปลี่ยนก่อนเลยนะครับตั้งแต่นาที 61 นะครับส่งทางด้านของเจ้าอังเดโกเมสลงมาแทนอับดุลลาดูคูเร่ที่ติดเหลืองนะครับโดมินิกคอยเลวินก็ลงแทนเบโต้ที่ออกสตาร์ทก่อนสองคนนี้จริงๆสลับกันไปมาแล้วประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีทางด้านอีกหนึ่งคนก็เป็นทางด้านของเจ้า ลูอิส ดอบลินนะครับก็เปลี่ยนลงมาแทนทางด้านของแจ็คแฮร์ริสันนะครับก็มีการสลับหมดเลยนะครับ3คนแรกของเอเวอร์ตันก็ดูดีขึ้นมานะครับแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก่อนจะไปเริ่มเปลี่ยนตัวแรกก็รอไปนาทีที่ 79 แล้วนะครับก็ส่งโซยาอารับมาแทนเมนูนะครับ83 ส่งแอนโทนีลงมาแทนกานาโชนะครับที่เริ่มหมดแรงนะครับส่วนทางด้านเอเวอร์ตันก็ส่งอาชิยังลงมากดดันก็เด็กเก่าเป็นเด็กเก่านะครับเด็กเก่าแมนยูทั้งคู่เลยเจมส์การ์ดเนอร์กับอาชิยังเปลี่ยนกันนะครับ ก็ลงมาผมว่าจริงๆก็ ในครึ่งหลังเนี่ยถ้าเราดูเกมเราจะเห็นว่าโอ้โหเป็นเอเวอร์ตันที่ครองบอลบุก ได้ดีกว่าครองบอลได้มากกว่าซึ่ง มันเป็นรูปเกมที่เราไม่ค่อยได้เห็นกับเอเวอร์ตันนะครับในการที่จะไปครองบอลมากกว่าคนอื่นหรือว่าจะไปทำเกมแบบนี้ใส่คนอื่นนะครับซึ่งครึ่งหลังเนี่ยต้องยอมรับด้วยว่าแมนยูเป็นรองจริงๆนะครับไม่ว่าจะในพื้นที่ต่างๆการเล่นเกม counter pressing โดนการขึ้นมา pressing สูงแมนยูแก้ไม่ได้นะครับแล้วก็มีปัญหาเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเอเวอร์ตันคมๆเนี่ยผมว่าแมนยูเนี่ยมีสิทธิ์ถูกตีเสมอหรือว่ามีสิทธิ์แพ้เลยนะครับครึ่งหลังเนี่ยทางด้านของเอเวอร์ตันมีโอกาสยิง12ครั้งเข้ากรอบเพียงแค่4ครั้งซึ่งทั้ง4ครั้งเนี่ยเป็นอังเดโอนาน่าที่เซฟได้นะครับก็ถือว่าหลังๆเนี่ยยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาเซฟประตูได้อย่างต่อเนื่องสำหรับอังเดโอนาน่านะครับในขณะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยเท่าที่ผมไปดูเนี่ย ก็ มีโอกาสยิง6ครั้งนะครับเข้ากรอบ3ครั้งแล้วก็อย่างที่บอกไปพิกฟอร์ดเองเกมเนี้ย ก็ทำได้ดีนะครับไม่นับ2จุดโทษผมว่าพิกฟอร์ดเซฟประตูได้ดีมากฟรีคิกของบูโน่ ก็เป็นอีกลูกหนึ่งในครึ่งแรกที่โอ้โหเซฟแบบมือซ้ายแบบสุดมันอะปัดต้มออกมาได้นะครับก็ถือว่าผลงานใช้ได้นะครับสำหรับทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับก็เอาเป็นว่าผลงานโดยรวมของแมนยูไนเต็ดเกมนี้เนี่ย ไม่นับรวม2ประตูนะ ผมว่าเล่นต่ำกว่ามาตรฐานนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแต่ ข้อดีก็คือการได้3แต้มกลับมามันก็เป็นสิ่งที่แมนยูไนเต็ดเองเนี่ย ก็ต้องการตรงนี้นะครับต้องการตรงนี้ เพื่อ ขยับตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่อันดับที่6นะครับ28นัดมี47คะแนนตามอันดับ5สเปอร์เนี่ยอยู่3แต้มแต่แข่งมากกว่าเขา1นัด ลูก บวกลบได้0เนี่ยผมยังบอกแบบมันท้อมันไม่เคยแมนยูที่แบบ ลูกบวกลบมันไม่ได้อะเข้าใจไหมลูกบวกลบมันไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบเอ๊ยยังไงนะครับ สำหรับทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็ถือว่าเป็น3แต้มนะครับทีนี้เนี่ย หลังเกมเรามาดูเรตติ้งกันหน่อยดีกว่าเขาจัดเรตติ้งมายังไงผมอ้างอิงจาก Manchester Evening News นะครับก็ไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่าเนี่ยเขาให้7นะครับเพราะว่าอย่างเกมนี้อย่างที่บอกไปโอนาน่าเองเนี่ยมีโอกาสเซฟเยอะมากนะครับแล้วก็เซฟจังหวะสำคัญสำคัญนะครับก็ทางด้านของ ภาคฝั่งอังกฤษเนี่ยเขาให้ที่ 7 คะแนนนะครับส่วนแนวรับเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยกลายเป็นคู่เซนเตอร์ที่เล่นดีนะครับเขาให้ทางด้านของวารานเนี่ย ค่อนข้างที่จะรักษาพื้นที่นะครับรักษา ตำแหน่งตัวเองได้ดีนะครับแล้วก็เรียกว่า จัดการกับกองหน้าเอเวอร์ตันทั้งเบโต้และโคนิคเคลวินได้ดีได้ไป 7 คะแนนนะครับแต่ว่าจอห์นนี่อีแวนส์ครับทางด้านของอังกฤษเนี่ยเขาให้ 8 เลยนะครับบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะสร้างผลงานได้ประทับใจมากในเกมนี้นะครับสามารถหยุดยั้งนะครับเกมรุกของเอเวอร์ตันได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อนข้างจะทำได้ดีส่วนวิงแบ็กสองข้างเนี่ยไม่ค่อยได้สร้างสรรค์เกมสักเท่าไหร่และก็ ไม่ได้ถูกทดสอบมากนักดังนั้นฝั่งสองข้างเนี่ยให้ไป6นะครับส่วนด้านกลางถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับอันนี้ตามที่เขาพูดกันนะครับคาซิมิโร่ยังไม่อยู่ในฟอร์มเดิมที่ ทำได้ดีมาก่อนนะครับเกมนี้ยังคงอยู่ในฟอร์มที่หลุดออกไป แล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาฟอร์มต่อไปในอนาคตซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับคาเซมิโร่เหมือนกันผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องความเหนื่อยล้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับในขณะที่คอบบี้เมนูเนี่ย ก็ พยายามจะเล่นได้ดีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีผลงานโดดเด่นก็เอาไป 6 ตามมาตรฐานนะครับส่วนกานาโชวันนี้กานาโชบรูโน่เขาให้ 8 นะครับอย่างที่บอกไปกานาโชเนี่ยโอกาสที่ได้ประตูการได้จุดโทษก็มาจากเขาดังนั้นเอาไป 8 คะแนนนะครับส่วนบรูโน่เนี่ย ก็ยิงได้ดีทั้งฟรีคิกทั้งเรื่องจุดโทษนะครับแล้วก็วันนี้ในภาพรวมก็เสียบอลน้อยลง ก็เอาไป 8 คะแนนส่วนแรดฟอร์ดเองเนี่ยก็จริงๆอ่ะถ้าไม่นับยิงประตูก็หลังๆก็ไม่ได้มีจังหวะจะโคนอะไรชัดๆนะครับส่วนแมททูเนียก็มีจังหวะนะครับที่ให้บอลกานาโชจนหลุดเข้าไปได้จุดโทษอะไรเงี้ยก็ถือว่าให้เครดิตตรงนี้ไปแต่ได้เพียงแค่ 6 คะแนนนะครับส่วนคนที่เปลี่ยนลงมาอย่างอัมราบัต แอนโทนีหรือว่าวิลลี่กามาล่าเนี่ยก็ไม่ได้มีแต้มสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็เป็นทางด้านของแต้มที่เขาให้มา ทีนี้ผมปิดท้ายกันที่หลังเกมดีกว่าอยากรู้ว่าหลายคนก็คงอยากรู้ว่าเอ๊ะเทนฮากจะพูดอย่างไรนะครับเทนฮากบอกว่าตอนนี้นะครับเรา กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้นะครับเพื่อแต้มนะครับแล้วก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยเฉพาะเกมกับทางด้านของเอเวอร์ตันซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับเอเวอร์ตันมีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างจะแน่นอนมีโครงสร้างที่เอาชนะได้ยากนะครับเขาบอกว่าเขาต้องพูดอยู่แล้วครับว่าจริงๆเนี่ยวันนี้พวกเราสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะเรามีโอกาสที่จะ counter attack นะครับในเกมรุกต่างๆเนี่ยเราควรจะต้องได้ประตูที่ 3 ที่ 4 แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้นะครับพวกเราก็ยังเล่นเกมรับได้ดีนะครับแล้วก็จัดการกับเกมรุกของเอเวอร์ตันที่ถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่องเขาชมเกมรับนะครับแต่จริงๆอ่ะผมบอกส่วนตัวนะ เอเวอร์ตันไม่คมเฉยๆแค่นั้นเองไม่ใช่เกมรับดีนะครับส่วนลูกจุดโทษเนี่ยเขาก็มองว่าทางด้านของกานาโชเองเนี่ยเป็นคนที่สามารถเร่ง speed ตัวเองในการเล่นเกมรุกการเลี้ยงจี้เข้าหาจนมันทำให้คู่ต่อสู้ยากที่จะหยุดนะครับแล้วก็เสียจุดโทษจนได้ดังนั้นก็ถือว่าจุดโทษทั้งสองลูกเหมาะสมนะครับ ในขณะที่เกมบิวอัพเขาบอกว่าโอ้โหโดนกดดันจากทางด้านของเอเวอร์ตันอย่างต่อเนื่องเลยอย่างก็ตามครับเป็นเกมที่เล่นได้ยากนะครับแต่ว่าก็ยัง ช่วยชมลูกทีมที่สามารถเรียกว่าเอาตัวรอดมาได้กับเกมเกมนี้นะครับเขาก็ยังมองในแง่ดีนะครับเขาบอกว่าต่อจากนี้เนี่ยทุกๆเกมก็ต้องมองถึงชัยชนะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยการนาโชก็อยู่ในการพัฒนาเรื่องของศักยภาพได้ดีนะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะเป็นตัวหลักของทีมแน่นอนนะครับส่วนแรดฟอร์ดเองก็อยู่ในช่วงที่เล่นได้ดีกับเกม แล้วก็อยู่ในช่วงที่ทีมสปิริตดีนะครับบรูโน่ก็ที่ยิงลูกโทษจุดลูกแรกเนี่ยก็ให้ทางด้านของแรดฟอร์ดได้ยิงเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับซึ่งเขาก็ไปถามบรูโน่เช่นกันว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับบรูโน่ก็บอกว่า ต้องเอาเป็นว่าพูดง่ายๆเลยเขาบอกว่าพวกเรารู้อยู่แล้วนะครับเราต้องชนะทุกๆเกมต่อจากนี้ไปนะครับเราต้องรักษาเรียกว่าอันดับในลีกให้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังดีไม่พอสำหรับพวกเรานะครับเราต้องการที่จะ ทำให้ดีมากกว่านี้เพื่อเข้าไปสู่พื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะครับและยากมากจริงๆที่จะชนะนะครับแต่สุดท้ายเกมนี้เราเก็บชัยชนะได้ก่อนนะครับเขาบอกว่าพวกเราต้องชนะทุกเกมนะครับเราไม่ชนะในเกมกับฟูลแลมเพราะเราดีไม่พอแล้วเราก็ไม่ชนะซิตี้ในเกมเยือนนะครับซึ่งทำให้เราไม่ชนะ2เกมติดในลีกนะครับซึ่งมันเป็นเกมที่ยากรวมถึงเกมกับแอสตันวิลล่ารวมถึงท็อตแนมสเปอร์เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นทีมที่กำลังดีนะครับอยู่บนหัวตารางดังนั้นนะเป็นเรื่องยากมากที่เราจะไปแซงทั้งสองทีมนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาก็มองในเรื่องข้อดีนะครับพยายามกันต่อไปส่วนจุดโทษเนี่ยที่เขาให้ทางด้านของแรดฟอร์ดยิงเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาเดินเข้าไปถามแรดฟอร์ดว่าจะยิงไหมแรดฟอร์ดว่าเขามั่นใจว่าจะยิงได้นะครับดังนั้นเขาก็เลยส่งแรดฟอร์ดแล้วเขาก็มั่นใจด้วยว่าทางด้านของแรดฟอร์ดจะยิงประตูได้นะครับนั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับทั้งเทนฮากทั้งบรูโน่นะครับก็ เอาเป็นว่าผมว่าแมนยูไนเต็ด ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องเลิกคิดเรื่องฟอร์มดีไปก่อนสำหรับแฟนแมนยูนะ อาจจะต้องคิดเรื่อง3แต้มไว้ก่อนซึ่งก็ยังย้ำครับวันนี้บทสรุปของแมนยูก็คือเล่นไม่ดีแต่มี3แต้มนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเกมต่อไปนะครับว่าแมนยูจะปรับระบบระเบียบได้ไหมเทนฮากเอาจริงๆส่วนตัวผมมองว่าได้แค่นี้แหละไม่น่ามากกว่านี้แล้วนะครับ เรื่องตัวผู้เล่นก็เช่นกันคือผมว่ามันก็อ้างไม่ได้หรอกว่ามันเป็นผู้เล่นบาดเจ็บแต่ทำไมทีมอื่นตัวเจ็บเขายังเล่นได้นะครับดังนั้นไม่ใช่ข้ออ้างแต่อย่างใดนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมาพูดคุยหลังเกมในวันนี้นะครับสำหรับทางด้านของ Manchester United นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับฝาก support นะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางให้กับต้องพัทนีย์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ